สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง KruFai นะคะ ก็สวัสดีวันเปิดเทอมนะคะ เทอมนี้ก็เป็นเทอมที่สองแล้วของปีการศึกษา สองห้าหกสอง นะคะ วันนี้ก็ เราได้รับตารางเรียนตารางสอนนะคะ คือทุกคนก็วันนี้คงจะชิลๆกันแหละ คงทำความสะอาดห้องอะไรต่างๆนานานะคะ วันนี้ครูฝ้ายก็เลยเอาเสื้อผ้าที่ครูฝ้ายไม่ค่อยได้ใส่นะคะ แต่โอ้โหยังสภาพดีแน่นอนนะคะ วันนี้ก็จะมาแจกนะคะ เอามาให้เด็กๆที่นวพนะคะ ก็มาดูกันว่าเด็กๆจะสนใจเนาะเออเสื้อผ้าเรามากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็วันนี้บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากนะคะ เดี๋ยวครูฝ้ายจะถ่ายบรรยากาศที่โรงเรียนให้ดูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็น <laughs> เป็นนักเรียนผู้โชคดีไหนเราได้ตัวไหนบ้างคะ โชว์เลย โชว์เลย
ได้ตัวนี้ค่ะ
ได้ตัวนี้ น่ารักมากเลยนะคะ เหมาะกับนักเรียนมาก หนูแพมเนาะ อ่า กับกางเกงตัวหนึ่งใช่ไหมคะอ่ะโชว์กางเกงหน่อย วันไหน วันไหนใส่แล้วถ่ายรูปมาให้ครูดูได้หน่อยนะ เออ นะคะ อ่า นี่ก็จะได้เป็นเสื้อกับกางเกงนะคะ กลุ่มนี้คือเป็นนักเรียนที่น่ารักมากๆเลยนะคะ มาช่วยคุณครูจัดโต๊ะนะคะ มากวาดห้อง อ่า เราก็เลยให้แบบให้สิทธิ์ก่อน สวัสดีค่ะ ไหนเราเสื้อตัวไหนคะ อันนี้ก็หวานๆเหมาะกับ หนูมากเลย นี่นะคะ น่ารักมากเลย เหมาะกับเพื่อนไหมหนูคิดว่าเหมาะเนาะครูก็ว่าแบบหวานๆดีนะคะ โอเค อ่า เราจะกลับไปที่ด้านหน้านะคะ วันนี้สลานะคะเป็นว่าได้กางเกงใช่ไหมไหนโชว์กางเกงให้ทุกคนหน่อย เป็นกางเกงยีนนะคะ ตัวนี้เราสวยมากเลยนะเนี่ย เนี่ย นี่วันไหนใส่แล้วถ่ายรูปให้หนูครูดูหน่อยนะคะ
ค่ะ
โอเค อ่ะ นอกเหนือจากที่ได้รับ เสื้อผ้าไปแล้วนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของนักเรียนในวันเปิดภาคเรียนนะคะ ของเทอมที่สองนะคะอ่ะเริ่มจากนัทนิชาลูกเป็นยังไงคะเปิดเทอมสองมา
ขี้เกียจตื่นค่ะ
ขี้เกียจตื่นอ่ะแต่ก็ยังมานะเห็นไหมเนี่ยแสดงว่าเรามีรับผิดชอบนะคะ อ่ะหนูละลูก เป็นไงคะเทอมสองแล้ว
ตื่นเต้นที่ได้เจอเพื่อนค่ะ
ตื่นเต้นที่ได้เจอเพื่อนเนาะเออครูก็ตื่นเต้นนะคะ ที่ได้มาโรงเรียนนะคะโอเค เออได้ตัวไหนตัวนี้ไหมลูก เอาตัวนี้ไหม ก็โอเคนะครูว่ามันก็เหมือนหนูได้ตัวนี้น่ะ เอออ้อนได้ตัวไหน ตัวนี้เหรอเออลายลายน่ารักดีนะกางเกงยีนตัวนี้เหรอลูกมีใครเอาไหมสวยนะตัวนี้ครูบอกเลย
ลูกค้าลูกค้าไง
เนี่ยเอ๋ สวยตัวนี้นะครูบอกเลยที่จริงถ้าครูใส่ได้นี่ครูครูหวงมากกางเกงตัวนี้นะเพราะครูใส่แล้วแบบรู้สึกว่าชอบ มันจะมีลายเสือตรงอันนี้ด้วยตัวนี้นะนี่เห็นไหมตรงมันขาดอ่ะ มันจะเป็นลายเสือด้วย
เป็นกระเป๋ากางเกง
นี่ไงเอ๋ดูดิ อะดูตัวนี้
ใส่ไหน
ครูว่าเอ๋ใส่ได้
ดูว่ามันใส่ไม่ได้
ดูสิ
โอ้ my god
นักเรียนชุมนุมยูทูบเบอร์ของเราเช่นเคยนะคะเราก็นำเสื้อผ้ามาให้เด็กๆเนาะ อ้อนชอบไหมคะตัวนี้ชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบเนาะใส่เหมือนด้วยนะคะ อ่าส่วนยีนก็ได้สองสามตัวเหรอลูกอ่าโอเคนะคะ อันนี้ได้เสื้อตัวไหนคะ
ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้ ใส่สบายนะคะลายสวยเอมีตัวไหนใส่ได้ไหมลูก
มีค่ะ
มีอยู่เนาะโอเค อ่านี่ก็คณะที่มาด้วยกันนะคะฝั่งนี้ก็ได้เสื้อเหมือนกัน อันนี้ลายหวานแหววมากเลยนะคะ ดูกล้องโทรศัพท์นะคะ นับด้วยนะลูกหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
ได้แล้วไปลูกเออน่ะสิได้แล้วเนาะวันนี้เนาะ
ไหล
โอ้ยสั่งค่ะ สั่งค่ะบ่ค่อยได้ถ่ายรูปมันบ่ลูก
ไปเลือกเอาลูกเดียว สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะแต่ละคนก็ได้ชุดนะคะคนละ
ถ่ายคลิปนะบอก
ใครกิฟด้วยคนละตัวสองตัวนะคะก็ดีใจมากนะคะที่เด็กๆชอบเนาะก็อาจจะไม่ได้แบบสวยมากอะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่เราสามารถแบ่งปันให้เด็กๆได้นะคะซึ่งเด็กๆกลุ่มนี้ก็น่ารักแล้วก็ช่วยเหลืองานครูฝ้ายมาตลอดนะคะก็เลยนึกถึงเป็นกลุ่มแรกๆเลยนะคะ